เราเปลี่ยนใครไม่ได้หรอก เพราะนี่ไม่ใช่หน้าที่เราที่จะเข้าไปจัดการชีวิตของใคร เราเปลี่ยนใครไม่ได้ หากเขาไม่อยากเปลี่ยน บางคนโอบกอดภาพลักษณ์ที่สวยหรู บางคนโอบกอดความเจ็บปวด บางคนโอบกอดความโลภความเห็นแก่ตัว และบางคนโอบกอดความสุข ทุกคนล้วนแต่กลัวที่จะสูญเสียความเป็นตัวตน จึงไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แม้จะทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ตาม ดังนั้นต้องปล่อยให้โลกสอนผ่านกาลเวลา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เกิดจากกระบวนการคิดซ้ำๆ และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่หน้าที่เราที่จะไปตัดสินใครว่า ใครผิด ใครถูก เพราะเราไม่ใช่เขา ทุกคนอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน สุดท้ายแล้ว คนที่จะตอบทุกเรื่องได้ดีที่สุดนั่นคือ ตัวเราเอง ว่าเรามีความสุขความสำเร็จจริงๆหรือเปล่า เราจะมองเห็นทุกเรื่องที่เกิดขึ้น จากการกระทำของเราเอง โดยไม่ต้องมีใครพูด ถ้าเราไม่โกหกตัวเอง เราจะรู้ว่าชีวิตที่มีความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร และควรมีองค์ประกอบใดบ้าง ที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง ดังนั้น หน้าที่ของเราคือ เอาเวลามาใส่ใจคุณภาพชีวิตของเราเอง ส่วนเรื่องของผู้อื่น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโลกใบนี้ ที่จะสอนเขาผ่านกาลเวลา และเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น คุณว่าจริงไหม?